พืชที่ชะงักการเจริญเติบโตนะครับจะมีลักษณะที่เขาไม่ตอบสนองต่อปุ๋ย ซึ่งอาจจะมีสาเหตุมาจากดินที่อยู่ในกระถางดินที่อยู่ในภาชนะที่เราปลูกอาจจะมีสภาพเป็นกรดวิธีแก้ปัญหาที่ง่ายที่สุดก็คือเราสามารถปรับสภาพดินให้มีลักษณะที่มันเป็นกลางมากขึ้นและในวันนี้นะครับเรามีเทคนิคมานำเสนอนะครับด้วยวิธีการใช้เบกกิ้งโซดาในการปรับสภาพดินให้มีลักษณะเป็นกลางมากขึ้นเราจะใช้เบกกิ้งโซดาหนึ่งช้อนชากับน้ำหนึ่งลิตรจากนั้นเราก็ทำการคนให้เบกกิ้งโซดาเนี่ยละลายหลังจากที่เราผสมเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็สามารถที่จะนำไปใช้งานได้เลยการสังเกตว่าพืชมีการชะงักการเจริญเติบโตหรือไม่หรือผิดปกติหรือไม่นะครับให้เราสังเกตที่สีของใบไม่ว่าจะเป็นสีซีดกว่าปกติใบมีลักษณะที่มันผิดรูปเขาจะให้ผลผลิตที่น้อยแล้วก็มีลักษณะผลที่แคระแกนดินเนี่ยจะมีลักษณะค่อนข้างที่จะแน่นหน้าดินจะแข็งซึ่งถ้าเกิดเราไม่แก้นะครับก็จะทำให้เราได้ผลผลิตที่น้อยหรือไม่ได้ผลผลิตเลยสำหรับวิธีการใช้งานนะครับให้เราสังเกตขนาดของกระถางเป็นหลักสมมุติว่าเป็นกระถางขนาดสิบนิ้วเราจะใช้น้ำที่ผสมเบกกิ้งโซดาแล้วประมาณหนึ่งร้อยซีซีให้เราคำนวณเอานะครับโดยการเปรียบเทียบกับเบอร์ของกระถางเลยซึ่งโดยปกติแล้วเราใช้ไม่เกินสองครั้งเขาก็จะมีสภาพที่เป็นปกติประโยชน์ของการใช้เบกกิ้งโซดาในการปรับสภาพดินนะครับก็คือเขาจะทำให้ดินเป็นกลางเมื่อดินเป็นกลางแล้วพืชสามารถที่จะนำปุ๋ยที่เราให้เนี่ยไปใช้ประโยชน์ได้อย่างเต็มที่ทำให้พืชมีการเจริญเติบโตที่ดีเราสามารถที่จะใช้ได้ทุกอุปกรณ์ในการปลูกใช้กับพืชได้ทุกชนิดทุกช่วงการเจริญเติบโตด้วยไม่เป็นอันตรายต่อพืชถือว่าเป็นการแก้ปัญหาเบื้องต้นที่ตรงจุดและก็ค่อนข้างที่จะเรียบง่ายและก็รวดเร็วด้วยหลังจากที่เราทดลองใช้งานดูแล้วได้ผลดีครับ